เร่งเนี่ยผมเชื่อได้ออกจากโค้งเนี่ยไม่ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับอาจจะแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะแค่ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เราให้เราจำให้ดีนะฮะการเดินคันเร่งนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหออกโค้งมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดไม่ใช่นะครับนะฮะตรงนี้ต้องดูให้ดีนะบางโค้งต้องใช้คันเร่งแค่นิดหน่อยนะครับพอเปิดคันเร่งนะฮะพอเปิดคันเร่งปุ๊บจุดต่อมาคืออะไรครับ บานออกจากโค้งนะฮะการที่บานออกจากโค้งเนี่ยบางคนเห็นว่าลายเนี่ยเฮ้ยลายเราทำไมมันมันแคบเข้ามาจังเลยมันไม่เห็นบานออกจากโค้งเลยกรณีที่ทำให้บานออกจากโค้งเนี่ยยิ่งคุณเร่งนะยิ่งเร่งคันเร่งเนี่ยรถก็จะตั้งขึ้นก็จะบานออกจากโค้งเองนะครับบางคนไม่เร่งคันเร่งอ่ะรถไม่ยอมบานเลยเพราะทำไมครับตั้งเองเลยก็ได้เพื่อให้บานนะฮะเพื่อให้ลายให้ถูกต้องจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราไม่ต้องไปตั้งให้ลายให้ถูกต้องขนาดนั้นเราใช้การเดินคันเร่งเอานะให้เพิ่มความเร็วเข้าไปพอเพิ่มความเร็วเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะบานออกจากโค้งเองนะครับ นะฮะนี่คือการการเดินคันเร่งนะครับ นะฮะเรื่องสายตาโทษทีนะครับเมื่อกี้ข้ามเรื่องสายตาไปนิดนึงนะฮะสายตาเนี่ยคือจุด คือจุดเอ่อเป็นเป็นตัวนำทางอย่างหนึ่งนะครับสมมุติเราก่อนเข้าโค้งเนี่ยให้เรามองไปเลยฮะจุดที่เราจะไปนะครับ ไหลเข้าโค้งนะไหลเข้าไปปุ๊บสมมติเป็นโค้งขวาเรามองขาออกเลยครับเข้าเสร็จเราพอถึงจุดเข้าเรามองต่อไปคือขาออกนะให้เรามองไปนู่นเลยครับมองจุดที่เราจะไปอย่าไปมองซ้ายมองขวาหลายคนมีครับเมื่อไหร่ที่เราขี่ความเร็วสูงเนี่ยมองแค่ข้างทางสมมติโค้งขวาเราแค่เหลือบตาไปทางซ้ายรถมันก็จะจะออกแล้วนะครับพวกผมนี่ไม่มีมองนะเวลาสมมติเพื่อนล้มหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็มองต่อไปอย่าไปเบี่ยงเบนความสนใจนะฮะอย่าไปจ้องไปอะไรเงี้ยเราก็ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุหรือตามออกไปได้นะครับสายตาคือจุดกำหนดนะครับเรื่องสายตานะ นะครับการนั่งเนี่ยเราควรนั่งชิดถังนะครับ หลายคนหลายคนนั่งไม่ชิดถังทำไมถังเขาดีไซน์มาให้เป็นแบบนี้บางคนเนี่ยนั่งไม่ชิดถังเป็นไงครับ เนี่ยมันจะหลวมเห็นไหมทั้งตัวทั้งรถแล้วมันจะหลวมเห็นไหมครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานั่งชิดถังเนี่ยตัวกับรถเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันนะฮะให้เราล็อกเอาไว้ขานี้ก็หนีบเอาไว้นะครับพอเป็นหนึ่งเดียวกันปุ๊บเนี่ยรถจะไม่มันจะแน่นแล้วรถจะไม่แกว่งพอรถไม่แกว่งเนี่ยเราก็สามารถเข้าโค้งได้นิ่งขึ้น เข้าใจไหมฮะพอเวลารถเนี่ยมันโอกาสแกว่งน้อยเนี่ยตัวเราเหมือนเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งล็อกรถเอาไว้เหมือนกับสะบัดอีกตัวหนึ่ง ถูกไหมฮะล็อกรถเอาไว้ให้รถมันแน่นขึ้นนะครับในกรณีที่มันหลวมเนี่ยมันก็ยิ่งแกว่ง รถก็แกว่งเราก็แกว่ง มันก็เข้าไม่ได้นะครับนะฮะให้เราให้เรานั่งให้สุดเลยฮะสุดถังเลยนะครับไม่ได้มาสุดเบาะนะสุดถังเลยนะครับนะกรณีเบาะสุดเบาะเอาไว้หมอบบางคนตัวยาวก็หมอบการหมอบเนี่ยดันก้นมาให้สุดดันก้นมาให้สุดเพื่อตัวเราจะได้งอลงไม่เยอะถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าเราดันก้นไม่สุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราดันก้นไม่สุดเนี่ยกลายเป็นตัวเราก็งออย่างเงี้ยถูกไหมฮะทางตรงเนี่ยดันมาเลยจะขยับยังไงก็ได้ดันให้สุดนะครับ นะแข่งนะครับเอาสตาร์ทที่หนึ่ง เป็นไงฮะพอจอดเลยนิดนึง นะครับ อย่างนี้คุณฟาวแล้วนะครับ คุณออกสตาร์ทไปโดน jump start แล้วนะสามสิบวิ แค่เสียแค่เราพลาดนิดเดียวเองพลาดจุดเล็กๆนะครับฉะนั้นแล้วทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเราต้องอยู่ตรงนี้นะฮะไม่มีอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้นะครับอยู่ถอยลงมาก็ไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับอย่างนี้ก็ฟาวเหมือนกัน นะฮะต้องอยู่ในกิจสตาร์ทเท่านั้นนะครับ แล้วจอดนิ่งๆ เวลาเราเบิ้ลเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้รถอยู่นิ่งๆถ้าเราคิดว่าไม่นิ่งพอแล้วก็เกาะเบรกหน้าไว้ แตะเบรกหน้าไว้เพื่อให้อยู่นิ่งๆนะฮะ รถบางรุ่นผมก็บางรุ่นที่ผมเคยเจอบางรุ่นกำคลัตช์คนตั้งคลัตช์ต่ำๆอ่ะ ที่กำสี่นิ้วบางคนตั้งคลัตช์ต่ำเกินเวลากำคลัตช์เร่งรถมันก็จะไหลไหลไหลบางรุ่นบางคันใช่ไหมฮะเพราะเราตั้งคลัตช์ต่ำเกินถูกไหมครับฉะนั้นแล้วให้เราเกาะเบรกหน้าไว้นะเทคนิคก็คือแตะเบรกหน้าเอาไว้นะฮะพอแตะเบรกหน้าไว้มันจะอยู่นิ่งนะครับ ปล่อยอีกทีก็ตอนไฟแดงดับแล้วค่อยออกนะฮะจะไม่มีการไหลออกหรือหลุดไปจากบล็อกนี้นะครับ จำให้ดีนะตรงนี้นะระหว่างเราออกสตาร์ทหรือซ้อมเนี่ยให้เราหัดหัดทำไปด้วยนะครับอันดับแรกเลยคือมองตรงนี้นะครับ นะฮะอันดับต่อไปนะฮะรอบเครื่องนะครับเริ่มออกสตาร์ทเนี่ยรอบเครื่องมาครับเข้ามาดูข้างหลังเลยครับ นะฮะอันนี้เป็น หกร้อยห้าสิบนะครับ หกร้อยห้าสิบจากเที่ยวที่แล้วที่ดูกันเนี่ยออกอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน แปดพัน ไหวไหม นะถ้าใครไม่ไหวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสัก ห้าพัน ก่อนนะครับสำหรับใหม่ๆที่ยังไม่เคยนะฮะแต่ถ้าเกิดคนเคยแล้วผมอยากให้สัก เจ็ดพัน แปดพัน ไม่เกินนะครับลองเริ่มก่อนเริ่มจากน้อยๆดูก่อนนะฮะเราเร่งค้างไว้นะครับเราจะเร่งคันเร่งค้างไว้รถเราเองเนี่ยเราจะต้องหัดหัดรู้แล้วหัดเร่งรอบให้เป็นนะครับ เนี่ยฮะแปดพันอยู่ตรงไหนครับ นี่เจ็ดพัน แปดพัน เห็นไหม พยายามให้นิ่ง นะครับพยายามให้นิ่งเอาไว้คันเร่งให้นิ่งทำไมเราถึงไม่เบิ้ลออกครับบึ้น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 ออกเพราะอะไรฮะระหว่างที่เราเบิ้ลเนี่ยรอบมันจะสวิงขึ้นลงถูกไหมฮะมันจะขึ้นลงขึ้นลงอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน หกพัน เจ็ดพัน อยู่อย่างนี้แล้วจังหวะที่เราจะออกจริงๆเนี่ยเราออกที่ แปดพัน สมมุติที่ แปดพัน ถูกไหมฮะ แล้วจังหวะว่ารอบมันตกลงมาที่ ห้าพัน จังหวะไฟแดงดับตรงจุดนั้นพอดีเป็นไงครับคุณก็ออกรอบที่ ห้าพัน ถูกไหมฮะ หรือว่าจังหวะว่ารอบมันขึ้นไปถึง เก้าพัน เนี่ยมันรอบโอเวอร์มากเนี่ยเบิ้ลบุ้ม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 ไฟแดงดับปุ๊บรอบอยู่ที่ เก้าพัน เป็นไงครับยกล้อ นะฮะแล้วก็แก้เทคนิคอ่าเราแก้ปัญหาตรงนั้นง่ายๆคือเราออกนิ่งๆ พอรอบเครื่องที่นิ่งเนี่ยเรามันก็อยู่จุดนั้น นะฮะอยู่จุดที่เราต้องการถูกไหมครับนะฮะอันนั้นคือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะฮะเราออกเนี่ย นะครับพอเราได้รอบปุ๊บเนี่ยให้เราเตรียมตัวเล็งที่ไฟไว้นะฮะ ไฟจะเป็นตรงนั้นนะครับไฟแดงดับเมื่อไหร่ออกนะฮะแต่วันนี้เราจะใช้เป็นสัญญาณธงก่อนนะครับเป็นสัญญาณธงเขียวนะฮะเหมือนเดิมที่เราคุยกันไว้เมื่อไหร่ที่ธงหลุดจากปลายนิ้วเราถึงออกนะครับนะฮะเทคนิคก็คือพอเราได้รอบเครื่องแล้วเป็นไงครับอ่ะกดไว้นะฮะให้เราตัวเนี่ยกดไว้หน้าหน้าเนี่ยครับดันมาให้สุดกดไว้เพื่ออะไรครับกดไว้เพื่อให้มันไม่ให้มันยก ไม่ให้หน้ามันยกไหมฮะเอาน้ำหนักเนี่ยทิ้งมาข้างหน้านะครับ พอเราได้รอบเครื่องแล้วเนี่ยเข้าเกียร์ไว้นะสำคัญตรงที่คลัตช์นะครับคลัตช์เนี่ยสำคัญแล้วคราวนี้ นะฮะช่วงที่เราปล่อยคลัตช์เนี่ยให้มันสัมผัสกับมือคันเร่งเรา เราปล่อยคลัตช์มือก็เติมคันเร่งไปด้วยเข้าใจไหมฮะคลัตช์ปล่อยมือเติม คลัตช์ปล่อยมือเติมนะครับคราวนี้ก็จะสัมพันธ์กันแล้วแต่ถ้าเราปล่อยคลัตช์เร็วคันเร่งไม่บิดก็อือแล้วก็มาบิดแบบอือออกไปถูกไหมฮะหรือว่าบิดเยอะเกินคลัตช์ไม่ปล่อยมันก็มีแต่เสียงเออเหมือนอมคลัตช์เอาไว้รถก็ไม่ไปแต่ถ้าให้ออกเร็วนะฮะคลัตช์ปล่อยมือก็เร่งตามนะครับอันนั้นคือเทคนิคนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ลองให้ดูกันนะครับใคร
คลัตช์ปล่อยนี่ปล่อยตอนที่แปดพันรอบ
ใช่ครับไม่ใช่ครับปล่อยที่แปดพันรอบ แปดพันรอบเราค้างไว้เอาเราเอาจากน้อยก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าถ้าเรายังไม่มั่นใจนะฮะเอาสัก ห้าพัน ก่อนสตาร์ทที่ ห้าพัน นะครับแรกๆ ห้าพัน ก่อน ห้าพัน พอปื๊บปล่อยปล่อยคลัตช์ที่ ห้าพัน ปุ๊บแล้วก็เร่งตามไปเลย เลี้ยงไว้เออจนปล่อยสุดแล้วก็เปลี่ยนเกียร์สอง สาม สี่ไปนะครับ
กรณีที่แปดเอ่อแปดพันรอบเนี่ยเราปล่อยเอ่อคันเร่งคาไว้เนี่ยแล้วเราปล่อยเอ่อปล่อยคลัตช์ออกไปเนี่ยถ้าปล่อยออกไปแรงเนี่ยล้อหน้ามันจะลอยไหม
ใช่ครับถ้าปล่อยออกไปมันจะร้อนนั่น
ควรควรจะปล่อยปล่อยให้
อันนั้น อันนั้นผมถึงให้ให้ลงมารอบต่ำก่อนนะถ้ากรณีถ้าเกิดว่า คนที่ออกเก่งแล้วเราใช้คลัตช์เก่งแล้วเนี่ยเราจะออกรอบหมื่นหนึ่งก็ได้ คันนี้อยู่ที่คลัตช์เราแล้วเราก็เกาะคลัตช์ไว้แต่ถ้าเกิดว่าคลัตช์ใครยังไม่แม่นเนี่ยถูกไหมฮะบางคนโหรอบก็สูงเลยคลัตช์ยังปล่อยไม่ดีปล่อยปุ้งยกหงายท้องเลยใช่ไหมฉะนั้นเราเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามีสงสัยตรงไหนไหมเดี๋ยวเราจะ หาให้เจอทุกโค้งต้องเราต้องมีจุด mark เป็นของตัวเอง นะครับทุกจุดทุกโค้งนะฮะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูดูกันว่าการเตรียมตัวเข้ามาทำยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ให้ดูนะการเตรียมตัวยังไงเห็นไหมครับเบรกและเชนเกียร์ เห็นไหมครับจะดูมาเหมือนไหลๆนุ่มๆเห็นไหมครับ เพราะเป็นไงครับเพราะเขา change เกียร์เนี่ยแต่ละเกียร์เขาจะค่อยๆปล่อยคลัตช์ทีละเกียร์ เห็นไหมฮะจะดูเหมือนนิ่งๆนุ่มๆเห็นไหมครับแล้วดู ทำไมทำไม่ได้นะครับให้เราหัดดูอย่างนี้ก่อนนะฮะถ้ามีสองแบบให้ดูแล้วกันวันนี้นะครับ เราจะให้เปรียบถึงข้อแตกต่างนะครับจะมีสองแบบ เห็นไหมครับ ถ้าในกรณีที่เราเข้าลึกๆหรือเข้าผิดๆเห็นไหมมันจะปรับอย่างที่เราเห็น เราเป็นอย่างนี้ไหม เราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวครับดูดูนะดู เห็นไหมครับรถมันจะมีอาการแล้วเราก็ไม่สามารถเลี้ยวได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะการปล่อยคลัตช์เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย นะ เนี่ยมันจะเลี้ยวยังไงล่ะ ยกคันเร่งหมดนะ จุดต่อไปคืออะไรครับเริ่มเปิดคันเร่ง พอเริ่มเดินคันเร่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกเริ่มจากศูนย์เปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับเพราะเราปิดคันเร่งหมดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ ยี่สิบ สามสิบแล้วแต่ความสามารถนะครับไม่ต้องรีบนะบางคนบางคนคิดว่าเปิดคันเร่งได้แรง ยางดีโช้คดีเขาเปิดคันเร่งได้แรงกว่าเพื่อนนะครับก็สามารถเปิดคันเร่งได้แรงออกไปปื๊ดออกไป นะแต่ถ้าใครแรกๆให้ผมค่อยๆก่อนค่อยๆเปิดนะเปิดแล้วไงครับดึงตัวไว้ รถเกาะรถไว้นะดึงแล้วก็เปิดคันเร่งออกไปนะครับ นะ นะ นะครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้ดูเข้ายากครับ เห็นไหมครับ นะครับ เข้ามา เปิดออกกว้างไปปุ๊บตรงนี้ชิดเข้ามาเยอะๆนะครับชิดเข้ามาเยอะๆไม่ต้องไปขี่อ้อมนอกนะเห็นไหมเนี่ยลายที่เขาขี่กันเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยชิดเข้ามานะครับตรงนี้ชิดเข้ามา
ลายนอก
นะครับ แล้วก็ค่อยเดินคันเร่งเห็นไหมครับค่อยๆเปิดคันเร่ง เราดูอ่ะเดี๋ยวดูครับ เอาองศาที่ได้ทั้งหมดนะ ใช่ครับตรงนี้ก็ประมาณห้าพันก็จะได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ จะทำนะ เข้ากันนะ จะบอก เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไหมฮะเขาใช้คอคันเร่งเอา เห็นไหมครับทิ้งไปเลย ทิ้งไปฝั่งขวาไปเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็เดินคันเร่งต่อ นะครับ
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากหน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว โอ้ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลตลอดหัวใจ เรามันหน้ากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่มีความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า